ประจำเดือนยังไม่มาแต่รู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านแบบไม่สบายตัวไปหมดเลยค่ะ เป็นวัยทองก่อนกำหนดได้ไหมคะหมอ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน อาการที่เราแบบอารมณ์ไม่คงที่นะคะ มันเกิดขึ้นได้ในทุกๆช่วงของรอบเดือนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงตกไข่หลังตกไข่ก่อนมีเมนหลังมีเมนเกิดได้หมดเลย แต่ถ้ามีความกังวลเรื่องของการเข้าวัยทองก่อนกำหนดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในข้อที่ควรจะกังวลในยุคปัจจุบันของเรานะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยอายุแบบ 50 กลางๆ 50 ปลายๆเข้าวัยทอง ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ 45-47 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรการกินเนาะการกินทุกวันนี้ก็เป็นการกินที่ไม่ได้คุณภาพเท่าเมื่อก่อนเนาะมีสารปนเปื้อนโลหะหนักต่างๆ สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เราแบบสูดดมสะสมเข้ามาแม้แต่เครื่องสำอางเรามีโลหะหนักเข้ามามากมาย ความเครียดจากการทำงานจากร่างกายจากการเจ็บป่วยการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ พวกนี้นะคะล้วนเป็นปัญหาทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยมันเพี้ยนกว่าปกติไปหมดเลย ซึ่งไอฮอร์โมนเพี้ยนเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ภาวะวัยทองก็ได้นะจ๊ะ มันอาจจะมีฮอร์โมนอื่นๆ มาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเขาทำให้ฮอร์โมนปลายทางของเราฮอร์โมนเพศของเรามันเพี้ยนไปด้วยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรวจกันดีกว่า ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าไม่สุขสบายตัว เอ๊ะ ตรวจสุขภาพร่างกายอื่นๆ มันก็ดูจะปกติหมดเลย เราไม่สามารถตรวจฮอร์โมนได้ในการตรวจสุขภาพทั่วไปเนาะ มาตรวจเฉพาะทางเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนในร่างกาย เพื่อมาประเมินว่าเราขาดฮอร์โมนอะไร เราต้องเพิ่มอะไร เราต้องเสริมอะไร ทุกปัญหาแก้ไขได้นะจ๊ะ อย่ารอให้สายเกินไป เข้ามาปรึกษาได้ที่แอนจาลีนะคะ